โอ้รอยหนูรอยกบพี่น้องเลย มีทั้งรอยกบรอยนกรอยหนู รอยกบพี่น้องเลย รอยกบ มันจะถูกไหม อ้าว ถูกแล้วนี่ถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว เอ้ย อืม สองตัวพี่น้องเลย สวัสดีครับผม เอา วันนี้ลุงโชคจะพามา กู้แอบพี่น้องเลย วันนี้ดักแอบ บ่ไกลดอกพี่น้อง หาอยู่ตามบ้าน แล้วก็ดักอยู่ก็มาด สามสี่หลัง เอาเขาตื่นกันยังบ้าน โอ้มาหาดักแอบเจ็ดแปดหลัง พี่น้องเลย มาดักแอบดักแอบ ดักเลาะบ้าน บ่ได้ดักไกลดอกพี่น้องเลย แต่ก็ดักอยู่แถวมาดน้ำ สามรายการดักมอง ดักปลาไหลน้ำสองบัง อ๋อบ่มีกบบ่ โอ้ยบ่มีกบเลยพี่น้องเลย เอาถูกบ่นี่มันปลาเข็งเลย ตกใจหมดคิดว่ากบ โอ้ปลาเข็ง เหยื่อเหยื่อ โอ้เข่าแถวบ้านกันหน่วยดีพี่น้องเลย เงียบจริงๆ โอ้บ่มีกบบ่ โอ้เงียบพี่น้องเลย มันน่ามีกบจนทำไมคือบ่มี ดักไว้สี่หลัง สามหลังล่ะบ่ถูกจักตัว อีกหลังหนึ่ง นอกกันก็จีดักไว้มาก ดักไม่ไว้มาก สามสี่หลัง เอ้ยมันบ่มีอีหลีบ่ แม่ง โอ้ถูกตัวหนึ่งแล้ววัน โอ้ยถูกตัวหนึ่งกบเท่าพี่น้องเลย ดักสี่หลังถูกหลังหนึ่ง ถูกหลังหนึ่งถูกหลังหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปดูมาต่อครับผม อ้าวตกน้ำจ่อย ดักไว้นี่หลังหนึ่ง จะคือบ่พี่น้องเอ้ย ได้ตัวแรกจักกี้ก็ เอาไปล้างน้ำรุดหายซ้ำ เลยอดแหบ ได้ตัวเดียวไปล้างน้ำก็ ออกหายพี่น้องเลย ดักบละหลังสองหลัง โอ้นี่ก็บอกคือ นี่ก็บอกคือ มันเป็นอะไร โอ้ยหอยมันเข่าพี่น้องเลย งาอ่ะ เหยื่อออกหายหมด อ่ะเดี๋ยวไปรุ่นต่ออีกเหลือสามหลังครับผม ฮะ ใส่ ไปยังอ่ะ ใส่กบใส่กบ โอ้รอยหนูรอยกบพี่น้องเลย มีทั้งรอยกบรอยนกรอยหนู มันมีรอยอยู่นะ รอยกบพี่น้องเลย รอยกบ มันจะถูกไหม เห็นแต่รอยมันมาหาอยู่หากิน ฮะ โอ้ยบอกคือเลยเดี๋ยววะ อ้าว ถูกแล้วนี่ถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว เอ้ย อืม สองตัวพี่น้องเลย พวก ตัวใหญ่อยู่ คือคือคือ เห็นรอยมันมาหากินอยู่ ตัวแรกออกหายพี่น้อง ได้ตัวแรกออกหาย เอาไว้นี่ก่อน ดูหลังนี่ ดูหลังนี่ โอ้หลังนี่คือบ่ถูกว่ะ โอ้ถูกอยู่พี่น้อง นั่น อืม นี่จะบักเอฟเอฟ บักเอฟเอฟเลย สองหลังได้สามตัว โอ้ตัวแรกเท่ากันนี่แหละพี่น้อง ที่ให้พี่น้องเบิ้ง กระบิ่งนะ ไปเขย่าน้ำออกหายซ้ำ ได้แล้ว สองหลังสามตัว เอาวันนี้มีสามรายการพี่น้อง ดักบัง ปลาไหลไว้สองบัง กับดักมองสองด่างเนาะ โอ้ยแมลงเขาจิมาดักอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแมลงจะมาดักตรงนี้ รอยมันมาหากิน โอ้รอยหลายอยู่พี่น้อง มาดักแค่สองหลังนึง ได้เกี่ยวข้าวแล้วคือสบายแท้
มาเอาฟางเขาเจ้าของยังเลย
แท้
ทำไมต้องต้องต้องไลฟ์สดทำคลิปด้วยนี่
จ้า
ได้กี่ล้านวิวแล้ว
<laughs> เออ
เลิกแล้วผมน้ำมันได้เลิกเลย
ถุงไปใส่ อยากเกี่ยวด้วยช่วงนี้ฝนกำลังจะมาอีก
นี่จะได้ทำยา
<laughs> มันจะมันจะได้เฮ็ดเราโทเด้อ
มาโดนของยาของบัวอย่างนี้
มาเขาแห่งเคยเห็นไหม
ทำกินดีๆเนี่ยลองถอดเป็นดีๆแล้วก็ใช้กระเทียม
อีบรีบ
ผมกินคนเดียวเด็กใหม่ก็ไม่กิน
อีบรีบอีบรีบ ชั่ว
รถกับผมเดี๋ยวสายเราออกมาเลี้ยวกันแล้วโอ้เหนื่อยว่ะ กิโล
ฮะ ได้สามตัวสี่ตัวน้อยๆนี่
ช่วยมุกได้ไหมน่ะ
โอ้ยมุ้งมันเซียนเนาะ ไอ้มุ้งมึงไปใส่ทางไหน
ดักหนูดักกบนะ
แล้วกบ
จะถามคือมันด่ามันเนี่ย พามาไม่ช่วยงานการพาแต่เด็กน้อยกินเหล้าด่ามัน คนไม่ได้ซื้อเลยไม่ซื้อไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ดักกบ
ทำดึกดื่นบ้าต้องไม่เข้าแล้วทำเลี้ยงไม่ได้ว่าอะไร เราลงหาปลาไม่ได้หนาวก็ตาย
ดักกบดักกบ
ว่ากบไปกินเลยบาป
ได้เพราะแต่ตำพริกนี่แหละ ดักไก่มาดักอยู่นี่สองสามหลัง
ผมได้ไปขังกระชัง
ฮะ
ไม่มีใครทำไม่มีทำเลยเว้ย
เจ้าดักบ่
ดัก
ดักแถวไหน
เนี่ยดักดักก็ต้องจะดักยังไงล่ะ
สมพอข่อยมาดักมันบ่ถือแหวพวกเจ้าเอาหมดแล้ว
ไม่จะสามห้าลูกเอง
สามสิบห้า
เออ
โธ่ เออสมพอข่อยมาดักมันบ่ค่อยถูกแหว
ตัวหน่อยๆเนี่ย
ใส่แนวได้
วางนี่นี่บอกไลฟ์สดเอาฟางยอดวิวเลย
ยังวะ สิไล่สดอยู่นี่
นี่ต้องไปหากระเทศคู่กระเทศ
เออจะเท่ชอบเลย
เออเมาด้วยโอ้โห
เอานี่ไลฟ์สดนี่นี่สูตร
ได้คู่ใหม่
โอ้
ทำให้มันใหญ่ๆขยายขึ้นมาให้มันใหญ่ๆหน่อย
ปลาข้าวตัวหนึงปลาข้าวตัวหนึง ปลาชะโด
โอ้โหงามคู่นะ
ชะโดชะโด
ก็ต้องสี่ห้าโลนึงนี่ตัวหน่อยเดียว
ลูกน้องผู้ใหญ่เลยนะ
เจ้าเอาหมดแล้ว สมพอมันบ่มีแหม มาเอาฟาง
ฟาง ฟางหลานเนี่ย
เขา เขาเกี่ยวยามเมื่อคืน
เออ
คืนไม่รู้
เออ
ไม่รู้อะไรไม่ได้ไม่ช่วย
นี่ของผมแห้งแกัดควายไม่กิน
พอถามแต่ถามแต่ว่าข้ามมาเกี่ยวเนาะ
เออ
ก็จู่ๆมันจู่ๆก็แบบนี้จู่ๆเกี่ยวเนาะ
ของ ของข่อยไม่ได้เกี่ยวแล้วจมน้ำต้มๆอยู่พุ่นน่ะ จมแล้วมัน
มันแดงมันไปขายได้หนักดี
เขามันล่มอะเนาะ
<laughs>
ถ้ามันเป่งน้ำโตคืออย่าง พวกเขาแถวนี่มันแม่นแล้ว
เหมือนมันเกี่ยวแล้วผมเหลือจะยาวไปนู่น
อันนั้นได้กี่อุ้ม ได้ละ
สาม
ได้หลายอยู่ดอกเนาะ
สามอุ้มน้อยๆ
เขามักกินคือกัน
มันจะปลาเข็งเด้
ปลาเข็ง
โอ้
นี่แต่ปลาเข็งน้อย เขาอุตส่าห์สั่งมาว่าคันถือปลาเข็งเอามาให้ข่อยเด้อข่อยสิย่าง
มัน บ่พอปิ้งดอกเนี่ยมันให้คอยซะ
อ๋อเอาไปให้เขาปิ้ง
โอ้ ปลาเข็งรุ่นนี้ใส่เบ็ดใส่แอบดีแล้ว
อืม
ใครเขาได้หลายเบิ่งเหรอ
ไม่รู้ได้ไหน เมื่อวานนี้ได้เยอะแยะได้ตั้งเกือบเต็มคู่อ่ะ
เจ้า
อืม
โอ้เดี๋ยวไอ้มือหลังให้แน่เด้อ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจีมาซื้อเอาดอก
ได้เกือบเต็มคู่เองเมื่อวาน
เออ
จนแบ่งน้องแบ่งอะไรไปทั่วกันเนาะ
ได้ดักอีกไหมนี่
ดักไว้แหละ
เออ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนแรงได้ยกบ่ตอนแรง
บ่
ยกแต่ตอนเช้า
อืม
งั้นกันก็ตอนเช้าให้แน่เด้อ
เออ
เดี๋ยวจีมาหาดอกตอนเช้า
อืม
เอางั้นละตาเดี๋ยวมาตอนเช้า
เออ เมื่อวานนี่ไม่มาเว้ยวันถูกไม่มาเนาะ
เออไม่รู้แล้ว
โอ้ถูกคักเมื่อวาน
โอ้ยไม่คือไม่คือ ไม่คือไม่คือ ปลาไหลปีนี้บ่มีเนาะ คือเลย ไม่คือไม่คือ โอ้บักเหลือมถูกมอง ตายพี่น้องเลย โอ้ บักเหลือมบักเหลือม โอ้มองก็บ่ค่อยถูกหรอกพี่น้อง เอาเหลืออีกด่างเดียว กู้ด่างหนึ่งแล้ว บ่ถูก ปลามันจะถูกยามไหนมันถูกเป็นช่วงๆพี่น้องเลย โอ้มาบาดนี่สุกเต็มทงเลยพี่น้องเลยข้าวน้ำ เมื่อคืนเนี่ยก็ลอยกระทงเนาะ เอาหลังจากลอยกระทงไปแล้วก็ จะได้ลงไร่ลงนากันแล้วพี่น้อง เพราะว่าเขามัน สุกเมดทงเมดท่าแล้ว ทั้งฝ่ายนี่ก็เกี่ยวแน่บ่เกี่ยวแน่ โอ้ยมองก็บ่ถูก ทุ่นมอง เงียบจ่อยเลยพี่น้องเลย เอาเดี๋ยวกู้กันครับผม โอ้มองก็บ่ถูก ถูกปลาดุกตัวหนึ่ง กับปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องเลย บ่หมาน เอา ยามมันถูกก็ ถูกคักอีหลีเนาะพี่น้อง ช่วงนี้มันก็ น้ำมันเริ่มลดเริ่มลงแล้วมันก็เลยบ่ถูก สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะจบไว้สำนี้แหละพี่น้องเลย ลุงโชคก็ มาค่ำๆมาดักค่ำๆก็บ่ได้เบิ่ง เอามาดูมาลุ้นตอนเช้าก็ได้อย่างที่เห็นแล้วพี่น้อง ได้กบสี่ตัว ห้าตัวก็ออกไปแล้วตัวนึง เอาเลยเหลือสี่ตัว กับปลามอง สองด่างก็ สี่ซ่าห้าตัวพี่น้องเลย เอาบอถูกปานใด เอายังไงก็ไว้พ่อกันคลิปหน้าพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ขอตัวอำลาพาจาก ไปเบื้องไร่เบื้องนาแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาก็ เริ่มสุกแล้ว สำคัญนี่แหละพี่น้องเลยแต่น้ำก็ยังบ่ทันแห้งดีปานใด เอาสงสัยก็ พูละ อีกจักอาทิตย์กลัวๆแล้วพี่น้องเขาจะได้ลงเกี่ยว เอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ